น้องมานี่เราไปก่อนนี่แน่
พี่จอร์จทำไรอ่ะ
ก็ตรงนี้มีเจ้าแมงป่องอยู่ตัวหนึ่งระวังมันต่อยนะนี่แน่
โอ้แย่แล้วมานีกลัวแมงป่องนะ
เธอไปก่อนเธอไปก่อน
แต่ว่าเราไปทำอย่างนั้นไม่ดีนะ
ไม่ได้หรอกตัวนี้เป็นสัตว์มีพิษอันตรายฉันต้องจัดการให้ได้เลย
แต่ว่ามานีคิดว่าไม่ดีหรอกไปเข้าไปเถอะนะ
เจ้าแมงป่องตัวน้อยโผล่ออกมาจากรูเจอจอร์จ จอร์จก็ทำร้ายแมงป่องเพราะกลัวว่าจะไปต่อยมานี
อยู่ดีๆก็ถูกรังแกจนได้โอ้โหคิดว่าตัวใหญ่หรือไงอย่าตามมานะฉันกลัวจะแย่แล้วเนี่ยตรงนี้ก่อนดีกว่าแมงป่องอย่างฉันก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะแมงป่อง
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าแมงป่อง
พี่จอร์จปล่อยเขาไปเถอะเขาหนีไปแล้ว
หายไปแล้วอะมานี
ฉันจะต้องเข้าไปหลบที่ไหนดีสองคนนั้นวิ่งตามฉันมาทำไมกันก็ไม่รู้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแมงป่องอย่างเราไม่มีใครรักเลยเรื่องไงงั้นวันนี้ฉันคงต้องเข้ามานอนในท่อระบายน้ำที่นี่ก่อนก็แล้วกันละมั้ง แมงป่อง
ในท่อระบายน้ำแห่งนี้มีความลับหนึ่งอย่าง
ฮะ นั่นอะไรนะ หิวอยู่พอดีเป็นของที่กินได้แน่นอนเหรองั้นแมงป่องอย่างฉันขอกินสักหน่อยก็แล้วกัน รสชาติทำแม่งแฮะแมงป่อง เฮ้ยอะเด รู้สึกมีอะไรบางอย่างแปลกๆไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมฉันมองเห็นได้สูงขนาดนี้ สิ่งรอบตัวของฉัน มันแปลกๆไปนะเนี่ย
น้ำยาที่เจ้าแมงป่องน้อยได้กินเข้าไปนั้นเป็นน้ำยาของรองอาจารย์ใหญ่ที่กำลังเอาไปทดลองกับสัตว์ที่อยู่ในท่อระบายน้ำ
โอ้โห ฉันไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ฉันเริ่มมีพละกำลังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยแมงป่อง
เมื่อกี้รถโดยสารประจำทางวิ่งผ่านไปเหรอครับเนี่ย เมืองเราไม่เคยมีรถคันใหญ่ๆขนาดนี้วิ่งมานานแล้วนะ ต้องรีบทำทาโกยากิแล้วเผื่อมีลูกค้าลงมาซื้อ <laughs> พี่ฝน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองกันดีกว่านะ
ฮะ เราจะไปซื้ออะไรกินเหรอ
หิวอ่ะแล้วเมื่อคืนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายด้วยแต่ขี้เกียจลุกอะมันเหนื่อยอ่ะ
โอ้คนในเมืองซากุระเขาออกมาวิ่งเล่นกันข้างนอกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เสียงเหมือนรถสิบล้อวิ่งผ่านเลยนะแต่เมืองเราไม่มีรถใหญ่แบบนั้นนี่นา
รถ10 ล้องั้นเหรอ
มาทางนี้เร็วเข้า
จะมีได้ยังไงอย่างมากก็แค่รถของลุงไม่รู้นะ
ใช่แล้วรถเราอ่ะไม่ค่อยมีนะ วันนี้รถเงียบเลยแฮะ
ก็ดีเหมือนกัน
บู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 
มีอะไรเหรอโบ
บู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 
ว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊กแปลให้หน่อย
โบบอกว่าได้กลิ่นแปลกๆอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายไม่ได้อาบน้ำหรือไง
ฉันอาบน้ำแล้วนะ
อาบน้ำแล้วไม่งั้นโบจะได้กลิ่นแปลกๆเหรอ
นี่เรารีบซื้อของกันดีกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะทุกคนเอ๊ะ เจ๊ไปไหนอ่ะ
ฮะ เขาอยู่หลังร้านหรือเปล่า
หรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่านะงั้นก็ซื้อของกันก่อนดีกว่ามา
พี่ฝนอยากกินอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะขนมปังอ่ะ
ขนมปังเหรอ
ใช่ขนมปังที่ใส่ไส้น่ะ
ขนมปังใส่ไส้งั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็เอานมไปกินด้วยได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวพี่เอกเอานี่ไปด้วยดีกว่า
กินอะไรเนี่ย
อยากกินน้ำอัดลมแต่ว่ากินไม่ได้
ผู้เป้งนายจะกินอะไรนายไปหยิบมาเลยเร็วเข้า
ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะมีปลาทอดไหม
ปลาทอดงั้นเหรอไม่มีมีแต่ปลากระป๋องได้มั้ง
งั้นเอาน้ำผลไม้นี่ไปแล้วกันนะ
โบเอาอะไรเหรอ
โบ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 
อ๋อโบหยิบอันนี้มาอ่ะได้เลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้นะ
คนจ่ายตังค์เขาไปไหนอ่ะ
เจ๊ที่ร้านสะดวกซื้อเขาหายไปไหนต่างหาก
ใช่แล้วตอนเนี้ยฉันแย่แล้วล่ะทุกคน
เป็นอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันปวดท้องอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้วกลิ่นแปลกๆที่โบบอกกลิ่นนายนี่เอง
ฉันอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาเข้าข้างหลังนี่ก็แล้วกัน
อันนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอ
นี่ไง This is a toilet
อ๋อห้องน้ำเหรอเปิดประตูดิ
แต่ความจริงแล้วห้องน้ำมันเนี่ยมีความลับนะขอบอก
มีความลับอะไรรีบเปิดแล้วเขาแย่แล้ว
มีความลับจริงๆ
ฉันแย่แล้ว
เอาก็เข้าไปสักทีสิ
เปิดดิ
นายก็ลงไปสิ <laughs> ประตูล็อกนะฉันเอากุญแจก่อนก็แล้วกัน
ประตูมันล็อกนี่นะ พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
ประตูห้องน้ำล็อก
ประตูห้องน้ำล็อกเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมีความลับนะเดี๋ยวพี่ฝนไปตามหาความลับตอนหน้าดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาตามหาจัดการเปิดห้องน้ำให้ปุ๊กปิ๊กก่อน
เปิดแล้วเรียบร้อย
เจอแล้วห้องน้ำเดี๋ยวฉันจะเข้าห้องน้ำแล้วนะ
เอาเข้าไปได้เหรอ
นี่ปล่อยฉันก่อน
นายก็ลงไปสิฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
โอ้โหห้องน้ำสะอาดเกินไปแล้ว
ฮะนี่ไงฉันกำลังจะบอกนายว่าระวังตัวไว้ให้ดีนะปุ๊กปิ๊ก
ระวังระวังอะไรเสร็จแล้วรีบไปกันดีกว่า
เอาเรียบร้อยแล้วเหรอ
เป็นไงบ้าง
สรุปว่ามีความลับจริงหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ฝนว่าแต่ว่าเป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นไร
เออ เราจะจ่ายตังค์ยังไงดีอะ
เรารู้ราคาอยู่แล้ววางไว้ให้เขาได้หรือเปล่าอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกสแกนตัวบัตรเอาก็ได้นะ
แต่ความจริงแล้ว เรารอให้เจ๊เข้ามาดีกว่า
ไม่เห็นเจ๊เขาสักทีเนี่ย
งั้นเดี๋ยววางของไว้ข้างหน้าร้านเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ก็แล้วกัน
ลองเดินไปตามดูดิเจ๊ครับอยู่กับเจ๊เสื้อเหลืองหรือเปล่านะ
ยังไงก็ต้องจ่ายตังค์เขาอ่ะนะ
เอ้าไม่เห็นมาเดินเลย
ใครอ่ะ
เจ๊เสื้อเหลืองไง
เจ๊เสื้อเหลืองทำไมอ่ะ
ปกติเขาเดินอยู่ไม่ใช่หรอ
อ๋อเออใช่จริงด้วยแฮะ
เฮ้ย แย่แล้วพี่ฝน
ปวดท้องเหรอ
ไม่ใช่ดูนู่นดิ
ดูอะไรอ่ะ
ข้างหน้านู่นไง
ไหนอ่ะ
ข้างหน้าเรานั่นไง
พวกเป๊กนายอย่าบังฉัน เฮ้ยนั่นเจ๊นี่นา
ทำไมเจ๊ไปนอนล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปวดท้องหรือเปล่า
ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเจ๊ครับเป็นยังไงบ้าง
ฉันตกใจเลยล้มลงไปเป็นลมไปแป๊บหนึ่งอะจ้ะ
อ้าวแล้วไปตกใจอะไรมาล่ะครับ
เมื่อกี้อยู่ดีๆก็มีอะไรก็ไม่รู้เป็นสิ่งมีชีวิตเลื้อยคลานกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบมามีแปดขาด้วยละขอบอก
ตกลงงูหรือตัวอะไรมี8ขา
เจ๊ก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็เป็นลมแดดอาจจะเพ้อไปก็ได้นะ
เราวิ่งไปดูทางนี้ดีกว่า
วิ่งไปทางไหนอ่ะ
หน้าโรงเรียนพี่เอกได้ยินเสียงอยู่อะ
เสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เฮ้อ
โอ้
นี่อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเนี่ย
ตกใจ
นั่นอะไรกันนะพี่ฝน
ตกใจไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
ฉันไม่ไหวแล้วฉันมึนๆยังไงก็ไม่รู้วันเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรไม่เข้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นั่นไงอะไรก็ไม่รู้พี่ฝน
แย่แล้วค่ะแย่แล้วใครก็ได้ช่วยดีค่ะแมงปองแมงปอง
ช่วยผอ.ด้วยครับ
แมงปองแมงปอง
นี่พวกเธอนะมาช่วยฉันเร็วๆเข้า
มาช่วยฉันก่อนแย่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันแย่แล้ว
ช่วยผมด้วยนะครับผมก็โดนเหมือนกัน
ทำไมพวกนั้นถูกจับมัดไว้อย่างนั้นนะพี่ฝน
แย่แล้วนั่นคืออะไรอะตาแดงๆเชียว
ฮะหรือว่าเจ้านั่นจะเป็นคนจับพวกนี้มามัด
นั่นดูท่าทาง พี่ฝนกลัวจังเลยอะ
ช่วยด้วยครับพี่เอกพี่ฝนผมจอร์จกับมานี
ใช่หมานี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะจอร์จกับมานีก็โดนจับมัดไว้งั้นเหรอ นี่แน่หยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้โห
แมงป่อง โอ้โอ้โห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 ฉันอุตส่าห์ตัวโตขนาดนี้พวกนายเป็นใครกันแน่ทำไมถึงไม่กลัวฉันนี่นะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่แน่ทำไมโอ้โหพี่ฝน
นี่นะ
นี่ตัวอะไรเนี่ยทำไมเกราะแข็งมากเลยอะ
ฉันคือแมงป่อง
แมงป่องอะไรกัน
แมงป่องตัวเล็กๆที่พวกนายชอบรังแกฉันไง
ใครไปรังแกนายแล้วจับคนพวกนี้มาทำไมกันเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ก็คือคนที่ชอบรังแกฉันฉันเดินหากินอยู่ดีๆก็มาทำร้ายฉันเฉยชีวิตของฉันทำไมมันช่างเป็นแบบนี้
นายหยุดก่อนได้ไหมอย่าเอาไอ้นี่มาจิ้มฉันนี่อะไรเนี่ย
อันนั้นคืออาวุธของฉันความจริงแล้ว
นี่แน่ นี่
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพวกนายเลยฉันแค่หากินเฉยๆ
ทำไมต่อยไม่เข้าเลยพี่ฝนแข็งจัดเลยเนี่ย
ก็แง่แล้วนั่นมันเกาะของฉันนี่นะ
พี่ฝนช่วยหน่อยดิ
ให้ช่วยอะไรพี่ฝนก็กลัว
กลัวทำไมหรอรีบๆจัดการเขาเร็วคนในเมืองแย่แล้วอ่ะ
นี่แน่กองเล็บแมวขวัญ
เฮ้ย ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆให้ปุ๊กปิ๊กถามไปหน่อยดิว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
พวกเป็กจัดการ
ฮะ ฉันยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่นะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวฉันไปคุยให้ก็ได้
สต็อปหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าแมวเหงา
แมวเหงาอะไรอ่ะฉันคือแมวผู้น่ารักนายเข้ามาทำอะไรอยู่แถวเนี่ย
ฉันก็คือแมงป่องผู้น่ารักเหมือนกันอยู่ดีๆฉันออกหากินก็มีคนมาไล่ฉันไป ฉันเสียใจแล้วฉันก็ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยตัวฉันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เรื่องนายนี่น่าเบื่อจังเลย นี่ทั้งสองคน คือเจ้าตัวเนี่ย โดนพวกเนี้ยทำร้ายมาแล้วเขาก็ไปกินอะไรไม่รู้เขาตัวโตขึ้นมาเอาไปไว้นอกเมืองอะก็หมดเรื่องแล้ว
ใช่ อย่าเอาฉันไปไว้นอกเมืองความจริงแล้วฉันอยากอยู่ในเมืองมากกว่า
แต่นายอยู่ในเมืองไม่ได้นะอาจจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บได้งั้นเดี๋ยวฉันจะหาที่เหมาะๆให้นายแล้วกัน
ตกลงดิพวกนายฟังภาษาฉันรู้เรื่องใช่เปล่า
ฮะฉันฟังมาจากปุ๊กปิ๊กอะ
เจ้าแมวเหงาบอกเข้าไปสิว่าฉันไม่ใช่เป็นคนใจร้ายใช่เป็นคนดี
โชคดีนะทำตัวดีๆนะเดี๋ยวฉันจะแวะมาหาบ่อยๆแล้วอย่าเผลอไปต่อยใครนะ
ความจริงแล้ว แมงป่องก็มีหัวใจใครๆก็ว่าฉันเป็นวายร้าย
เออฉันก็ไม่ได้ว่านายสักหน่อย
ขอบใจนะพวกนายเป็นคนดีมากอย่าลืมมาเยี่ยมฉันด้วยก็แล้วกัน
ได้เลยนี่เราฟังเขาพูดรู้เรื่องเลยเหรอพี่ฝน
แมงป่อง
อ๋อเราฟังได้แค่คำว่าแมงป่อง
แมงป่อง
ไปพี่ฝนกลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยเหนื่อย